รู้หรือไม่ชายที่ดูขี้ขลาดที่สุดแต่แท้จริงแล้ว เขากลับแบกรับความกลัวที่หนักอึ้งกว่าใครเพื่อน จุดเริ่มต้นคำโกหกของอุซปไม่ได้เริ่มจากความเลวร้าย แต่เริ่มจากความรักเขาโกหกว่าโจรสลัดมาแล้ว เพื่อปลอบใจแม่ที่กำลังจะตาย ในทางจิตวิทยานี่คือ coping mechanism การสร้างโลกสมมุติขึ้นมาเพื่อหลีกหนีจากความจริงที่เจ็บปวดเกินกว่าเด็กคนหนึ่งจะรับไหว แล้วทำไมอูซปต้องเป็นโซเคงล่ะ เพราะในวันที่เขาไม่มั่นใจในตัวเอง เขาจึงต้องสร้าง alter ego หรือตัวตนที่สองขึ้นมา หน้ากากนี้ไม่ใช่แค่ของเล่น แต่มันคือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ช่วยให้เขาก้าวข้ามขีดจำกัดของคนขี้ขลาดไปสู่นักรบแห่งท้องทะเล ความเจ๋งของอูซปไม่ใช่ตอนที่เขาชนะง่ายๆ แต่คือตอนที่เขากลัวจนตัวสั่น แต่ยังเลือกที่จะสู้เพื่อเพื่อน จิตวิทยาบอกว่าความกล้าไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการเดินต่อไปทั้งที่ยังกลัวอยู่ อูซปคือกระจกสะท้อนของมนุษย์ทุกคนที่ต้องสู้กับความไม่เอาไหนของตัวเองในทุกๆวัน สุดท้ายแล้วเราทุกคนต่างก็มีอูซปอยู่ในตัวกันทั้งนั้น แล้วคุณล่ะ เคยมีช่วงเวลาที่ต้องโกหกตัวเอง เพื่อให้มีแรงสู้ต่อไปบ้างไหม
With on the dance on, dance on.